สวดมนต์ทุกครั้งสว่างทุกครั้ง สวดมนต์ทุกครั้ง เทวดาแถวนั้นน่ะภูมิแถวนั้น มารับบุญกับเราทุกครั้ง ต้องเข้าใจในโลกของวิญญาณท่านว่า เองต้องพิสูจน์ว่าเองสวดมนต์เนี่ย มันได้ผล มันมีประโยชน์ขนาดไหน อยู่กับท่านเนี่ยท่านทำให้ดูนะฮะ สวดมนต์แต่ละครั้งเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ เพราะจิตตัวเองสว่าง วิญญาณแถวนั้นน่ะ มากับเราหมดแล้ว เพราะท่านบอกแล้ววิญญาณทุกวันเนี่ย มันตายก่อนกำหนดเพิ่มขึ้นทุกวัน ตายโดยอุบัติเหตุ ตายโดยภัยธรรมชาติ ตายโดยฆ่ากัน ตายโดยป่วย ป่วยเนี่ย โรคที่มันป่วยทุกวันเนี่ยโรคระบาดเนี่ย โรคมะเร็งความดันหัวใจเบาหวานเนี่ยถ้าเป็น